สบายแล้วก็เฮาบ่อยากสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับสองก๊อปปี้คือเก่าเนาะ ก๊อปปี้ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ไปหาถ่ายคลิปทางอื่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็ พอก๊อปปี้ค่าเวียกปูกะโลเฮือนเอื้อยเนาะ ก็สิได้ ถ่ายกินตำบักหอกตำบักหุ่งไปนั่นแหละพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจังหน่อยพี่น้องสิลืมก๊อปปี้จังหน่อย ไปไปเบิ่งว่าไผตำให้กินมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็เป็นฝีมือแม่ก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นนะ มี อาหารตอนเที่ยงก็สิไปมีประมาณ ขัวจิหล่อพี่น้อง
มาตักนี่ไม่นั่งขวดที่หล่อนี่
ขัวจิหล่อ ขัวจิหล่อเนาะพี่น้อง ตำหมากหุ่ง เพราะว่าฝีมือแม่ก๊อปปี้นี่แซ่บเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งกันรัวๆว่าแม่ก๊อปปี้สิตำแซ่บส่ำใด ไปลุ้นไปชมกินตอนกินเนาะพี่น้อง ใส่หมากกินพร้อมไปเอากินเฮือนชะนีป่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮือนเฮือนชะนีป่าโคตรหลายเลยชะนีป่าสาวนัดน้องนัดเนาะพี่น้อง
นั่งปัดเตียงหน่อย อยู่เตียง
อยู่เตียงพู้นแหล้ว ก๊อปปี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปก็ญ้อนก๊อปปี้คาเวียกเนาะก้อยปูนให้ ช่างเพิ่น ซั้นก๊อปปี้ก็สิได้ไปถ่ายนำพวกชะนีป่าแหล้วพี่น้อง
ว่าจะไปถ่ายที่นี่ป่าที่นี่ป่าค่ะ มีพี่น้องหลายแล้ว
โอ้หอมกุมทีบเลยพี่น้องเอ้ย
มึงก็เอามาหอยหน่อยแท้ฮะ
ฮะ
มึงก็มาหน่อยแท้
ยังว่าน้อยอยู่ส่ำนี้นะ ป๊าโธ่ก๊อปปี้เอามาบักหลายยังว่าน้อยพี่น้องย้านกินเฮือนชะนีป่าเบิดก็เลยบ่เอามาหลาย
แหมมึงกินตัวกระต่ายเลย
อันนี้ก็สิมีแกงหยัง ผัดกบพี่น้องอันนี้ก็จิหล่อแกงเห็ดระโงกป๊าโธ่ โคตรน่ากินเลยแจ่วหน่อไม้ส้มพร้อม นี่ระวังมันแม่กินนี่แม่
ไปตั้งอยู่แล้วบ่
คน คนเคยกินบ่หมากเลยไหม กินกับตำบักหุ่งบ่ต้องยากเผาเลยเด้อหมากเลยไหมพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ต้องเผามันจังแซ่บเขาเจ้าว่ะ
น่าถวยพวก
แล้วก็พี่ก็บ่เคยกินดอกสิ
โอ้ยลุงไปยังไม่เห็นยังจวกจวกอยู่มาเด้อมาเด้อ
สิกินครั้งแรกอะ
มันสิเต็มเต
พานเรื่อยนี่เลย
มีสิเผาอีกบ่
บ่ต้องเผาเพียงเราเราจังแซ่บตำบักหุ่งนั่น บ่ต้องเผา
เผาเห็นอะไรเนี่ย
บีมันบีมันสิแตกแล้วอ่ะ
เสือกันบ่
เอ้าเจ้าก็ลองเบิ่งให้แม่ทำแซ่บ
เขาอีแรงจะกินเลยได้
น่ะ
มันกรอบเขาว่า
เขาเจ้าก็กินโลดพี่น้องกรอบดี
กินจ้ะ
เอามีดมานะมีดมา ปูอยู่สารนะ
ตัวนี้กินบ่ได้จริง
ปูแล้วเฮ้ย
ป๊อบลูก ป๊อบ ป๊อบ ลูกบอก
จางมอง แพมแพมแพม อาหารมื้อนี้ก็สิ
เอิ้นป๊อบป๊อบกับ
มาแล้วพี่น้อง อันนี้เอื้อยกาแฟกับย่านกล้องเด้อ แล้วกาแฟนี่ย่านกล้องแห้งเลย
งานหลายเลยอยากกอง งานที่เขานะ
อันนี้แม่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
น่ะ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อแซ่บ
มีขวดจิหล่อพร้อม
ๆมีขวดที่หล่อตั้มบักหุ่งเจียวไม่สมบ่พัดโก
ผัดเผ็ดกบ
เจียวเย็นหลโง่
แกงเห็ดละโงกพี่น้องยังได้กินแกงเห็ดละโงกอยู่ได้ฮอดเดือนเก้าเดือนสิบนะ
เอาปุ๊บมันจะเจออยู่ไหม
ตาไม่กินกัน
เข้ามาแล้ว มาลูก
กินแต่สาดกับขวดก็ตี
แม่บวงลืมบวงแม่
กินกินกิน แต่แต่งพระเขาลืมบ่วงเด้อพี่น้อง กระซัมบ่ว่าได้เนาะ
ปลากินแล้วบ่ล่ะ
เออปาดแล้ว ลองมาลองกินหมักละไม้แบบบ่เผาพี่น้องกินกับตำบักหุ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด อยู่ไทยก็เอิ้นหมากหยังกว่า
ดินฟ้าดินฟ้าฮะ กูกำลังอาจารย์ไปตักกันเขาเจ้าก็ว่าเบิด
หมากลิ้นผ้า
ให้กินเบิด
ไอ้ป๊อปเพิ่นมาซ้ำ
ก็มันจะนอนใต้กันเลยเนาะ
เขาหมอนอนก็
เข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามา
คือหมอใหญ่ฮะทำอยู่เพื่อน
ก็ปีเป็นมือกล่องให้เขาเจ้ากินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ผมคุมกับขั้วเลย
อันนี้
หมอน้อยบอกหลานที่เลี้ยงกับเบิร์ดอ่ะ
มากินมากินกูสิจ้างให้
บ่ กินขากากูว่าโอ๊ย
น่ะ
มาแม่แม่
กินกิน
เอาแม่ขาวแม่อา
น้ำเข้ามา
มันบอกเขาน่ได้น่ะเขากินเลย
กินมันเคยลองพ่อพี่น้องก่อนกินเขา
น่ะ กินกินลองคอก่อนจะกินข้าวพอลุงว่ะ กินข้าวก็สิบ่หลายคนเนาะสี่ห้าคน
อืม
ถามมา
อืม
ลุกมา
อืม
อืออืออยู่นั่นแหละอือลูก ยังพอ
ไม่ทราบหมูปลาเลย อือเชียงไฮ้
ฮะ
แม่นอันบ่
ไปค่ะ
เมื่อเที่ยงอันไรเที่ยงอีกเติม เขาตดออกมาจอดจะมา
ใช่ไหม
เฮาก็ว่าอยู่เฮาเฮาเลี้ยงงัว
น้องหาม
อย่าว่าในคลิป
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
นี่แม่ก๊อปปี้ก็รู้จักสบายดีเด้ โอ้โหแม่ก๊อปปี้มัน
ตำบักหุ่งแซ่บได้
แม่ก๊อปปี้มัน
หัวที่รอพ่อ
เอื้อยก๊อปปี้นี่มาแต่ป่าแต่ดงเออบ่บ่ค่อยรู้จักสบายดีปานใด
เพิ่นมาแต่อากอย
อารมณ์มันจะดีบ่
แกงให้ละโงก
เอื้อยก๊อปปี้ย่านกล้องเอื้อยก๊อปปี้นะพี่น้อง
บอกว่ายังให้เล่นกูเลย
โอ้ย
เป็นไงบอกเป็นไงกินโลกกับบางของเราแต่
นะ
หืม
มันบ่ลอง
ชอบดูโล
เขาบอกจ่อยกินอันนี้แล้วพ่อแม่ ลูกข่อยแล่น
กินมันหรอก
อืม
มันคิ้วลองดูฮะ มีคนว่าเขาแซ่บเลย
สมัยอันสไลด์นะเขากินเนี่ยถ้าไปกินโผกินเรือใช่เนาะ
เออบ่าวเฒ่า Channel กินหมักสไลด์โคตรแซ่บเลยพี่น้อง
พี่กิโลมีเตียงแซ่บ
ก็เบิ่งบ่าวเฒ่ายามใดนี่หิวข้าวยามนั้น
มันเหม็นค่ะ อืมคิว
คิ้ว
หิวปุ่น
อืม
ทำมันก่อน
อืมมันก็
กินเด้อค่ะ อืม อืม
สบายดีเด้อทีหนึ่งพี่น้อง
สบายดีกันใช่ว่าข่าวข่าว
เหมือนกิน ครับ
อืม
มาเก็บไม้อีกครับนี่ได้พี่น้องมาเก็บไม้ก็ต้องหุ่ง อาจจะแซ่บทันใด มีแต่บ่เคยกินดอกมีแต่เขาบอกว่าว่ามันแซ่บ
แซ่บเลย
เจ้าว่าได้ไหมแซ่บอยู่
ไปลองกินบางอย่างแซ่บเลย
มันจะกิน แต่เขาเป็นอย่างกินแต่ใจมัน
อืม ผมอำลำ
ผมมันหลังมา อยากมันหิว
มันคิ้วก่อน
เฮาว่ามันเหม็นเขียว
กรอบ
มันจะคิ้วมันคิ้วก่อนมันดิบ
ที่หล่อเนาะ มันจะกินที่หล่อ
เมื่อกลับมาถึงเนี่ย โอ้เนาะคือว่ามันสิเขาโทรศัพท์
ดิบแต่มันคิ้ว
อืม มันคือตรงนั้น
อีวีไปใช่ไหม
ก็ได้กินมันก็บ่ค่อยเว้าปานใดเลยน้องเว้าบ่เก่งปานใดให้กินข้าว
กินข้าวเป็นเก้
กินข้าวได้กินหลายอยู่
ผมว่าบ่ได้
อืม บ่ก็ แกงเฮ็ดพี่น้องบ่าวน้อยชาแนลเอามาให้
มันจะเห็นละโงกมันมาผ่าป่า
เบิดนะ
ขาป้ากระบวงหนึ่ง นั่งกินบ่พร้อมกัน
หมออะไรมันร้านเต๋อผมมา
ลองดู
อืม
อาม่าไปมาเถามาใส่แบ่งให้มาเถาพน้ำ
ไปหาเองนะ
พอเท่ามันจะตายเลย จะเพชรออกมาจะโขกเพชร
ไปว่าไง ก็อยู่ใหม่ครับผมพูดแล้ว
นั่งขี่ข้านั่งขี่ข้าเนี่ยมันขี่ข้า เนี่ยรู้นะ ถ้าบัวไปหาได้เลย
โอเคเลย
กินอะไร กินหลายหลาย
เนี่ย
อืม
หลังจากที่ว่าก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แนวกินกันยังเหลือหลายอยู่ แกงละโง่เฮ็ดละโง่เบิดก็สู่เหลือแต่ผักพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ผมตั้งกระแสเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสบายดี